โอเคฮัลโหลสวัสดีเพื่อนๆทุกคนกันด้วยนะครับผมวันนี้เราก็มาอยู่ที่เกม LINE Rangers กันต่ออีกเช่นเคยเลยดีกว่านะครับผมนะอ่าเดี๋ยวในคลิปวิดีโอนี้นะครับผมเดี๋ยวเราก็จะพามาดูในส่วนของตัว Brownอัศวินแห่งแสงสักหน่อยก็แล้วกันนะครับผมในคลิปนี้เนาะนะครับผมเราได้เราอุตส่าห์แบบว่าได้ทำการแบบว่า สุ่มกาชาในส่วนของอ่าคลิปที่แล้วนะครับผมสองคลิปที่แล้วเนาะเราได้สุ่มทั้ง ไอ ดี หลักแบบว่าตัวทุก ไอ ดี แล้วนะครับผมเรียบร้อยแล้วนะครับผมได้ตัวไหนมาบ้างก็ย้อนกลับดูได้เลยนะครับผมสำหรับใครที่ยังไม่ได้ดูเนาะเราอุตส่าห์เปิดได้เรียบร้อยแล้วนะครับผมแล้วก็ปั้นมงปั้นแม็กแล้วก็ทำแบบว่าปิดร้านเป็นเก้าดาวเรียบร้อยแล้วนะครับผมเวลร้อยหกสิบนะครับผมนะก็ไม่ได้ทำแม็กนะครับผมเพราะว่าผมไม่มีกบเก้าดาวนะโอเคก็จะพามาดูแค่เวลร้อยหกสิบกันก่อนเลยแล้วกันนะครับผมนะโอเคนะครับผมสำหรับตัวของ Brownอัศวินแห่งแสงนะครับผมเป็นธาตุแสงเนาะก็เส้นสายพลังเป็นสายพลังนะครับผมแล้วก็ใช้แร่ธาตุค่อนข้างที่เยอะไปหน่อยนะเออ <laughs> ยืนอันนี้เยอะจริงนะครับผมเดี๋ยวพาไปดูเลยก็ ใช้แร่ธาตุนะครับผมของจริงๆนะก็สองพัน ยี่สิบแร่นะครับผมโอ้โหเยอะจัดนะอันนี้คือเยอะมากนะครับผมอย่างน้อยต้องมีลดแร่สักหนึ่งจุดก็ถือว่าดีแล้วเนาะอันนี้ผมก็ใส่มาด้วยนะก็ ก็เป็นกระดิ่งนะครับผม ก็ลดแร่หนึ่งจุดจริงนะฮะก็ มันมีแค่นี้ก็ใส่แค่นี้นะครับผมสำหรับแบบว่าเกียร์ลดแร่นะ <laughs> แต่ก็เดือนนี้ดีหน่อยมี buff ลดแร่ให้ด้วยนะผมสามสิบเปอร์ก็จะใช้งานได้ดีอยู่นะครับผมแล้วก็บวกกับ อ่าลด cooldown ranger ด้วยนะครับผมสามสิบเปอร์ก็อันนี้ก็ปล่อยตัวเร็วขึ้นลดแร่ น้อยลงด้วยนะครับผมก็จะ โอ พี หน่อยนะสำหรับเดือนนี้สำหรับตัว อ่า Brownอัศวินแห่งแสงนะครับผมส่วนความเร็วในการโจมตีก็ถือว่าปกตินะความเร็วในการเคลื่อนที่ก็ถือว่าเร็วมากเลยนะครับผมถือว่าเป็นตัวที่อ่าสายพลังก็เป็นตัวที่แบบก็ก็เก่งอยู่นะครับผมโอเคอยู่นะโหดอยู่ใช้งานได้ดีนะครับผม ก็รีบวิ่งไปแบบขวางศัตรูอะไรงี้ก็ได้เหมือนกันนะครับผมตัวนี้ก็ถึกดูตัวนี้ก็ถึกด้วยนะผมลองแบบว่าใช้งานได้ดู ดูเรียบร้อยแล้วนะครับผมประมาณวันสองวันนี่แหละนะครับผมที่อันนี้อันนี้อันนี้ก็ได้แบบว่าได้ตั้งแต่วันแรกนั่นแหละแต่ว่า คลิปก็ไม่รู้นะครับผมว่าผมจะได้ลงวันไหนนะ <laughs> แต่ว่าอ่าตอนที่ผมทำแบบว่า สุ่มกาชาไปผมก็ได้สัญญาไว้แล้วนะว่าจะทำในรอบถัดไปคลิปถัดไปนะก็ ก็น่าจะเร็วๆนี่แหละนะครับผม โอเคครับผมมาพูดนอกเรื่องเยอะแล้ว นะครับผมส่วนส่วน skill ที่หนึ่งนะครับผมก็เป็น skill อ่าป่วนนะครับผมไม่ไม่ใช่แบบว่า skill damage นะเออเสียดายเหมือนกันมันไม่มี damage นะครับผมน่าเสียดายเนาะ ถ้ามีมันก็น่าจะถ้ามีมันก็น่าจะโกงไปเนาะอ่ะ skill ที่หนึ่งนะก็อ่าทะลุอมตะด้วยนะครับผมแล้วก็ทำให้ศัตรูติด stun นะครับผมแล้วก็ทำให้ศัตรูเนี่ย อ่า ไปอยู่ด้านหลังนะผมย้ายไปอยู่ด้านหลังหรือก็คือผลักไปด้านหลังนั่นเองนะก็เหมือนคล้ายๆกับอ่า skill ของเรมนะผมประมาณนั้นแต่มี stun นั่นเองนะครับผม skill ก็ ประมาณนี้เลยนะ skill หนึ่งนะครับผมอ่า cooldown skill หนึ่งก็เจ็ดวินะผมถ้าจำไม่ผิดใช่ไหมนี่ไงเจ็ดวิจริงนะผม skill สอง cooldown เก้าวินะครับผม ตามนี้เลยที่บอก โอเค <coughs> ส่วน skill ที่สองเนาะก็เป็น skill buff นะครับผมก็เป็น skill buff อ่าเพิ่มพลังชีวิตแล้วก็ buff ต้าน skill นะครับผมแล้วก็ buff วิ่งนะครับผม ร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผมอ่าเป็นเวลาเจ็ดวิเนาะก็ค่อนข้างที่จะ อันนี้ก็พื้นฐานดีเลยนะครับผมนี่เหมือนกันเลยขาดแค่อย่างเดียวก็ก็คือ buff อมตะ <laughs> ถ้ามี buff อมตะด้วยก็โอ้สุดยอดมากเลยนะครับผม มีเกราะเลือดมีต้าน skill แล้วก็มีอ่า buff วิ่งนะครับผม ส่วนความสามารถ hyper นะความสามารถบังคับก็เป็นความสามารถสร้าง barrier แบบสมบูรณ์นะครับผมหรือก็คือจะสร้างอ่าพวกเกราะที่แบบว่าไม่ไม่โดนพวกอ่าขีปนาวุธอะไรแบบนี้หรือเปล่านะครับผมน่าจะเป็นประมาณนั้นแหละทรงประมาณนั้นทรงเดียวกันกับที่แบบล่องหนอะไรแบบนี้ครับผม ที่ไม่โดนขีปนาวุธที่ไม่โดนโจมตีนะครับผมประมาณนี้เลยเนาะที่แบบว่ามี barrier ขึ้นมาเป็นสีทองๆนะครับผม ส่วนอีกอันนึงก็เป็น combo แร่หนืดนะครับผมอ่าขัดขวางการผลิตแร่ธาตุนะครับผมแล้วก็ความสามารถเก้าดาวนะครับผมมี Last Attack มีอ่าต่อต้านการหลงเสน่ห์หรือก็คือต้านลำนำเย้ายวนแล้วก็มีร่างโคลนแล้วก็พีชีพสองเนาะอ่าสองอันนี้ก็จะดีสุดนะก็คือพีชีพสองกับเอ้ยไม่ใช่ก็คือสร้างร่างโคลนแล้วก็อ่า Last Attack นะครับผมแล้วก็อันสองอันถัดไปนี่ครับผมก็จะเป็นรองลงมานะครับผมหรือก็คือพีชีพสองแล้วก็อ่าในส่วนของต่อต้านการหลงเสน่ห์นะครับผมหรือก็คือต้านลำนำเย้ายวนนั่นเองนะครับผมอันนี้คือผมฟุกได้แบบครั้งแรกเลยนะเออได้มาเป็นร่างโคลนสร้างร่างโคลนเลยก็ถือว่าดีนะครับผมผมก็ผมก็จะไม่สุ่มหาใหม่นะครับผมเพราะว่าผมถูกใจนี้แล้วนะฮะโอเคแล้วนะครับผมส่วนเรื่องของการใส่เกียร์นะครับผมก็ใส่ใครแบบว่ามีเกียร์ธรรมดาก็ใส่แบบว่าอ่าคว้านไว้ก่อนทักกระเป๋าก็ได้นะครับผมใส่เป็นเกียร์ใส่ buff ใส่พลังแบบนี้เลยก็ได้เหมือนกันนะครับผมอ่าไม่คิดอะไรยากนะครับผม <coughs> อ่ะขอไปใครที่มีเกียร์ที่ดีกว่านั้นนะครับผมเกียร์ดีกว่านี้หน่อยก็ประยุกต์กันใช้ได้เลยนะครับผมผมก็จะใช้ประมาณนี้นะครับผมมีในเกียร์ในคลังเห็น <laughs> เห็นมีพอดีนะครับผมในส่วนของเกียร์เรียวนาดแปดดาวนะครับผมโอเคก็ประมาณนี้เลยเดี๋ยวพาไปดู skill สักหน่อยแล้วกันนะผมใน พี วี พี เอ้ยไม่ใช่ใน stage หลักธรรมดานะครับผมอ่ะอยู่ที่ด่านนี้เหมือนเดิมเลยนะครับผมผมขออนุญาตไม่จัดทีมใหม่แล้วกันนะเพราะว่าผมขี้เกียจนะ <laughs> โอเคนะครับผมไปไหนดูดีเดี๋ยวรอเดินมาก่อนเดินมาแล้วเดินมาแล้วอ่ะผมปล่อยตัวเลยแล้วกันนี่นะครับผมสร้างบาเรียนะครับผมอ่าก็จะไม่โดนโจมตีไม่โดนขีปนาวุธนะครับผมโอ้นี่คือผลักโคตรไกลเลยนะผลักมาลึกมากเลยผลักแบบผลักแบบสุดยอดมาก <laughs> ข้ามทวีปเลย <laughs> สุดยอดจริงแต่ว่าไม่มี damage นะเออน่าเสียดายตัวนี้ไม่มี damage นะครับผมอ่ะเดี๋ยวดูผลักอีกรอบนึงแล้วกันขี่ม้าแล้วก็แทงจ้วกไปนี่ครับผม stun นานด้วยนะอ่าก็โอเคเลยนะครับผมนี่ถ้าไล่ buff อ่า skill buff ก็ buff ขึ้นเร็วอยู่นะ นี่ ถือว่าโอเคอยู่ อ่ะ ก็ประมาณนี้เลยนะครับผม อ่ะ เดี๋ยวดูกันให้ดูอีกทีเป็นด่านนี้แล้วกัน เดี๋ยวจะดูว่ามัน skill ข้ามลึกมากขนาดไหนที่เวลาตอนมันจิ้มไปนะครับผม ไม่ใช่ว่าตอนที่มันแบบหลังผลักไป โอเค มาได้เลย จวก หืม อันนี้เรารีบ รีบอันนี้ปล่อยไปว่ะ เดี๋ยวขอเอาใหม่อีกรอบแล้วกัน เดี๋ยวต้องให้มันเดินมา อ่า เกือบเกือบถึงหน้าป้อมนะครับผม เอาใหม่ เอาใหม่ เมื่อกี้รีบปล่อยเกิน แถมแบบติดร่างคนแล้วก็ติดบาเรียด้วยนะ สองตัวเมื่อกี้ <laughs> สุดยอดมากเลยนะครับผม อ่า เดินต่อยๆมาแล้ว ไป ปล่อยตัวเลยแล้วกัน skill buff ปุ๊บ อ่า แล้วก็แทงซวกไป เอ้ยไม่เห็นเลยฮะ <laughs> โอ้ ข้ามมาถึงนี้เลยเหรอ เออ ผลักมาถึงไม่ใช่ข้ามดิ ผลัก ผลักมาถึงนี้เลย ไหนดูดิ อ่ะ ตัวนี้จะเห็นมั้งไหม ไปไหม อ่ะ อ้าว หายไปแล้ว ตัวนี้แหละ อ้าวโหย ผลักเกียนอยู่นะ แม่นด้วยนะครับผม แล้วก็ อ่า ก็น่าจะประมาณสัก สามร้อยหกสิบจุด สามร้อย กว่านั้นมากกว่านั้นนะครับผม เยอะมากกว่านั้นนะ เท่าที่ผมเห็นนะครับผม ก็ ก็ถือว่าก็โกงอยู่นะครับผม ใช้งานดีอยู่ฮะ โอ พี อยู่ <laughs> อ่า เดือนนี้ก็น่าจะ น่าจะแบบโหดเกรียนน่าดูเลยนะครับผม มาเดี๋ยวพาไป พี วี พี สักรอบสองรอบสามรอบก็แล้วกันนะครับผม ไปจัดไป ลุยกันเลยครับผม อ่ะ ทีมนี้ไปเลยแล้วกันนะฮะ ขออนุญาตตีเลยแล้วกัน โอเคครับผม ไป เจอกันสักหน่อยนี่ ติดบาเรียด้วยนะครับผม เดี๋ยวผมขออนุญาตกดออโต้เลยแล้วกัน เพราะว่าจะได้ให้มันช่วยกดนะครับผม นี่ ปั๊บไป อ้าวโห เสียดายอย่างหนึ่งนะ ติดสตันง่ายไปหน่อย ติดพวกสถานะอะไรแบบนี้ง่ายไปหน่อยนะ ในส่วนของตัวบราวน์อัศวินแห่งแสงนะครับผม อ่ะ ไหนอยู่ไหนเอ่ย บราวน์อัศวินแห่งแสงแทงไปจวก อือหือ นี่เอเลนมันกลับมาอยู่นี่เลย เดี๋ยวดูบาร์มันนักมายากลนี้แทงโดนไหมปุ๊บ อ้าวไปไหนแล้ว อ่าฮะ อ่าฮะ มันอยู่นี่เลยด้านหลังเลยนะครับผม ก็เกียนอยู่นะ ถือว่าโอเคเลยนะครับผม ผลักไปค่อนข้างที่จะแบบโคตรไกลนะผมว่า ผลักไปอยู่นะฮะป้อมศัตรูเลยอะ จากบ้านตนเองไปถึงหน้าบ้านฝ่ายตรงข้าม บ้าน บ้านฝั่งเขาก็ ก็ ก็เห็นมีแบบว่ามี มีเหมือนกันนะ อ่ะ เดี๋ยวให้ดูกัน ผลักเห็นมาเห็นไหมเห็นเห็นตรงนี้ไหม ผมขอใช้โล่เลยแล้วกันเพราะว่าตัวบินเขาตีป้อมผมนะ เนี่ยไม่ผลักมาถึงนี่เลยอ่ะก็คือไอเห็นแบบรูปสายฟ้าติดสตาร์นี่ก็คือมาจาก Brown อัศวินแห่งแสงนะ ผมโดนตัวบินเขาตีอ่ะเดี๋ยวป้อมแตกเอา ไป ก็น่าจะชนะนะครับผม อันนี้คือสูตรการเล่นที่แบบว่าเจอตัวบินนะแต่ว่าเราไม่ได้ใส่ตัวกันบินมาก็จะเล่นประมาณนี้แหละนะครับผมก็อ่าเก็บ ในส่วนของโล่ป้องกันไว้ รอซ่อมป้อมนะครับผมป้อมเราเกือบแตกแล้วก็ต้องซ่อมไปฮะ <laughs> เออถ้าเออแบบว่าทีมเรายังไม่ ถึง ranger เรายังไม่ถึงหน้าป้อมเขาเนี่ยทันเนี่ยไม่ถึงแบบหน้าป้อมเขาทันเนี่ยเราก็ต้องพัดเขาให้ได้นะ <laughs> เออ แต่ว่าทีมเรามันได้เปรียบเขาอยู่แล้วนะผมมันเหนือกว่าเขามันก็เลยเล่นง่ายนะ ก็ถือว่าโอเคนะผมเมื่อกี้ ก็ถือว่าสูสีไปนะครับผมเดี๋ยวหาอีกทีมหนึ่งเก่งๆไปเลยแล้วกัน ขอจำๆหน่อยอ่ะทีมนี้แหละเป็นไง ลอง ลองผลัก อ่าโคนี่ อะไรนะ <laughs> ลืมชื่อเมื่อกี้ อ๋อโคนี่อาม่าอ่าลองผลักอาม่าดูแล้วกันนะครับผมสำหรับตัวของ Brown อัศวินนะฮะ จัดไปเลยครับผม แทงอันนี้ก่อนโชเดะอืมไปอยู่ไหนแล้วก็ไม่รู้ครับผม ไหนเอ่ยนี่ไงอาม่าผลักไปหน่อยดิ Brown อัศวิน จิ้มไปโจ๊ะนี่ตายเลย อ่า ผลักไปอยู่ด้านหลังแล้วก็โดน damage ของทีมเราต่อนะผมแล้วแล้วก็ตายนะ อ่ะเชิญผลักไปอีก จิ้มไปรอบนี้จั๊วอื้อหือผลักแม่นอยู่นะผมว่าแม่นอยู่ถือว่าได้เลยนะผมใช้ได้นะ ผมขอกดคูณสองเลยแล้วกันนะน่าจะ ชนะง่ายอยู่นะครับผม อ่าโอเคกดอมตะแล้วไงครับผม ทีมเราเหนือกว่าเรียบร้อยครับผมป้อมแตกไป <laughs> อ่ะอีกรอบนึงแล้วกันนะผมรอบสุดท้ายนะครับผมหลังจาก คลิปนี้นะฮะโอเค ทีมนี้ ไม่เอาดีกว่าขอแบบทีมตึงๆเลยนะครับผมนี่เป็นไงตึงพอไหม โอ้ตัว damage เขาสุดยอดเลยครับผมมีบาวไก่ทองมี บาวร็อกนะครับผม มีเอมิเลียนะแล้วก็มีไมกี้เป็นตัว reset นิดนึงครับผมทำเป็นเก้าดาวด้วยว่ะ มีทาเคมิจิอ่ะทีมนี้ค่อนข้างที่จะสวยอยู่นะผมว่า แต่ต้องรอลุ้นดูอีกทีนะผมว่าฝั่งเขาเนี่ยจะมีเกียร์ แบบ เกียร์ดีๆเยอะหรือเปล่าเกียร์เก่งๆเทพๆอะไรเงี้ยนะครับผมถ้ามีเกียร์ดีๆเยอะหรือเกียร์แบบโหดๆเยอะเนี่ย น่าจะสู้ผมได้แบบสูสีมากนะครับผมแต่ว่าถ้าเกียร์ยังไม่ถึงนะครับผมผมก็น่าจะสู้ได้ง่ายเหมือนกัน นะเพราะว่าทีมเราก็ ก็เหนือเหมือนกันนะครับผมทีมเราก็เก่งเหมือนกันนะผมคิดว่านะครับผม ไป ลองสู้ดูครับผม บาวอัศวิน แทงจ้วกไปหน่อย นี่แทงแล้วปุ๊บ อ้าวโดนติดสตันไป <laughs> โดนขัดก่อนเมื่อกี้ โอ้ไม่ได้จิ้มเลย แหมขาดจะลีลานิดนึงครับผม อ่ะ จิ้มไปหน่อย จิ้มไปหน่อย ลายเวทแล้วยังไง ปึ๊บ จิ้มไปโจ๊ะ อือเอมิเลียไปโน่นเลย อ่ะ ก็ ชนะไปครับผม อะไรพัดทำไม โอ้โห พัดเราทำไม พัดเราก็ไม่ตายอยู่ดีนะครับผม นี่ ผมขอกดคูณสองเลยแล้วกัน น่าจะชนะแบบ easy เลยนะผม อ่า ปั้นมาได้มา โอ้เล่นสนุกขึ้นเยอะเลยนะครับผม ก็หวังว่าเพื่อนๆเนี่ย เอ่อ ก็ <coughs> เปิดให้ได้กันนะครับผมนะ ก็ถ้าใครได้เนี่ยก็น่าจะสนุกขึ้นเหมือนผมเลยนะผม ไอดีก็จะโหดขึ้นเลยนะครับผมเล่นง่ายขึ้นนะฮะ ก็โอ้สุดยอดเลยเล่นลีกแล้วอ่ะ <laughs> ก็จะแบบว่าแบบนี้เลยนะครับผมนั่นแหละเหมือนผมเลยเนาะก็ มันเปิดได้ก็โหดขึ้นนะครับผมเปิดไม่ได้ก็ต้องทนต่อไปครับผมสู้ต่อไปนะฮะ ก็มันต้องมีสักรอบนะมันต้องมีสักรอบหนึ่งนะผมที่เราแบบว่าต้องเปิดได้นะครับผมพอมันพอแบบว่าเราเปิดได้นะครับผมแล้วเราเล่นมาเรื่อยๆเนี่ยวัตถุดิบเรามันก็พร้อมอยู่แล้วนะครับผมพอเราปั้นปุ๊บทันที นี่แหละมันก็จะโหดแบบนี้แหละนะครับผม อะไรเนี่ย โอเคก็จะเป็นประมาณนี้นะฮะในส่วนของการมาเล่น ในตัวของบราวน์อัศวินแห่งแสงนะครับผมเป็นร่างเก้าดาวนะครับผมมารีวิวประมาณนี้แล้วกันนะฮะ ก็หากเพื่อนๆชอบคลิปวิดีโอนี้นะผมก็ผมขอให้ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วกด subscribe เป็นกำลังใจให้ผมหน่อยแล้วกันเนาะแล้วที่สำคัญเนาะก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยก็จะได้ไม่พลาดดูคลิปใหม่ๆของผมก่อนใครสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะฮะก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วก็ขอกล่าวสวัสดีครับบ๊ายบายแล้วเจอกันคลิปหน้าเนาะสำหรับคลิปนี้ บ๊ายบายจ้า หิวน้ำแล้วอ่ะ <laughs> ไปกินน้ำก่อนนะ รู้สึกเจ็บคอคอแห้งเหลือเกิน โอ้ my god